ช่วงพาดูกูรูธุรกิจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พาดูกูรูธุรกิจวันนี้ค่ะ ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมคะว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นไปแล้วแวบๆนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะบรรยากาศอบอุ่นทีเดียวเชียวนะคะเรามีสองนักประดิษฐ์หุ่นยนต์หนุ่มไฟแรง
ค่ะ แล้วก็มีดีกรีด้วยนะคะ
เรียกอย่างนั้นดีกว่านะคะ นะคะสองหนุ่มเลยนั่งอยู่กับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ทางนี้เลยน้องแม็ก ทางนู้นน้องก๊อฟนะคะ แนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับอ่าผมชิษณุพงษ์เพชรน้อยครับชื่อเล่นชื่อกอล์ฟอ่าอยู่คณะวิศวะอ่าสาขาคอมพิวเตอร์ครับ
วิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ
ส่วนผมนะครับ ชื่อเล่นชื่อแม็กครับ นายสุนทรเจียมตน คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาไฟวิศวะไฟฟ้าครับ
ค่ะ
ชั้นปีที่สองครับ
ชั้นปีที่สองนะคะ
ชั้นปีที่สองทั้งสองคนเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอะไรคะ
อ่ามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ
ธุรกิจบัณฑิต
ตะกินไปนี่ครับ
แน่นอนที่สุดนะคะ
ค่ะ ที่ถที่บอกในตอนต้นนะคะว่ามีดีกรีด้วย ดีกรีนี้ไม่ธรรมดานะคะ เป็นดีกรีระดับประเทศทีเดียวนะคะ
อ่า
คือการได้รับรางวัล
ใช่ครับ
<laughs>
แข่งขันหุ่นยนต์ เอ่อเล่า
เอ บียู Robocon ครับครับผม
โรบอทนะคะเป็นแชมป์หุ่นยนต์ประเทศไทยเลยนะคะประจำปีนี้เลยนะ
ใช่ครับห้าสมัยซ้อนครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เล่าถึงการแข่งขันนี้ให้เราฟังสักนิดนึงดีกว่าค่ะว่า เอ บี ยู Robot ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เอ บี ยู Robot นะครับอ่าให้แต่ละประเทศเนี่ยทำตามอ่าทำหุ่นยนต์เนี่ยทำตามคอนเซปต์
ค่ะ
อืม
ที่เขากำหนดมาให้ครับ
ค่ะ
อือฮึ
โดยสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา
ทำการชิงแชมป์ในประเทศครับ เพื่อหาตัวแทนประเทศไปแข่งตาม
ในระดับนานาชาติเลยทีเดียว
นานาชาติครับ
ค่ะ
นะคะ คุยถึงปีนี้บ้างดีกว่าว่าในปีนี้คอนเซปต์เป็นยังไงคะ
ค่ะ
เราได้คอนเซปต์ได้โจทย์มาว่ายังไงคะ
ครับ
ค่ะ
คอนเซปต์นี้ก็คืออ่า The Green Planet ครับการอ่าหุ่นยนต์อนุรักษ์อ่า
หุ่นยนต์พิทักษ์รักโลกสีเขียว
อ่า โลกโลกสีเขียวครับ
อืมใช่ครับ
นะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกรีนนะคะ
อือฮึ
เกี่ยวกับรักโลก
ค่ะ
เกี่ยวกับสีเขียว ทีนี้ได้คอนเซปต์ได้โจทย์มาแล้ว เรามานำพัฒนาต่อยอดยังไงคะ ถึงออกมาเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้ได้
อย่างแรกเลยนะครับ หาสมาชิกทีมประชุมวางแผน
ค่ะ
ช่วยกันออกแบบครับ
ค่ะ
ก็มีในส่วนของด้าน mechanic อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ส่วนของโปรแกรมครับก็มีแยกย่อยออกมา
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญเลย
ค่ะ
โอ้โห หลายส่วน
ใช่ค่ะ และเมื่อพูดถึงทีมงานแล้วนะคะ เราก็มีทีมงานมาอยู่ในห้องส่งนี้ด้วย แต่ก่อนที่จะพูดถึง เอ่อ ให้ทีมงานมาอยู่กับพวกเรานะคะ จะเห็นว่าเรามีรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะ มีหลายถ้วยด้วยกัน คือส่งไปหลายทีม
ครับ
ค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลหลายรางวัลด้วยกันในปีนี้นะคะ
ใช่ครับ
ของน้องก๊อฟนี่คือรางวัลอะไรคะ
ครับระวังอ่าชนะเลิศประเทศไทยครับ
ทีมรางวัลชนะเลิศแห่งประเทศไทยก็คือเป็นทีมที่ไปเป็นตัวแทนไปแข่งที่
ได้ชนะเลิศเลย
ไปแข่งนานาชาติครับ
เวียดนาม นะคะ แล้วก็ทีมของน้องแม็กซ์ล่ะคะ
รองอันดับสองครับ
รองชนะเลิศอันดับสองไม่ธรรมดานะคะ เรากวาดมาหมดทั้งรางวัลใหญ่แล้วก็รางวัลอันดับสอง แล้วก็ทีมแม็กก็คือไปเป็นทีม support ในการที่ไปแข่งที่เวียดนามด้วย
ใช่ครับ เป็นผู้ช่วยทีมแข่งครับ
อืม
ทราบมาว่าตอนแข่งขันนี่เฉือนกันนิดเดียวเอง
ค่ะ
ครับนิดเดียวเองครับ
นะคะ พูดอย่างนี้อยากเจออยากเจอ
ทีมงาน
ผู้นะคะผู้ร่วมผู้ร่วมแล้วล่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
นะคะ
เชิญทีมงานเข้ามาในสตูดิโอกับเราด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอต้อนรับทีมงานแชมป์หุ่นยนต์นะคะเอ
มาเลยค่ะ
พี ยูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ <chuckles>
มีทั้งหนุ่มมีทั้งสาว มีทั้งหนุ่มมีทั้ง่สาวเยอะแยะเลยนะคะ
ใช ค่ะ อ่า เรารวมกลุ่มกันยังไงคะในการทำหุ่นยนต์ robot เพื่อที่จะไปประกวด
ครับ ก็คือเราเนี่ยจะประชาสัมพันธ์ให้น้องๆเนี่ยที่สนใจที่จะทำหุ่นยนต์เนี่ยครับ
ค่ะ
เข้ามาร่วมทำงานด้วยกันนะครับผม
ค่ะ
ก็จะมีคนที่สมัครใจเป็นส่วนใหญ่ครับ
ถามถึงเรื่องกลไกมากดีกว่ากลไกการทำงานของหุ่นยนต์เมื่อกี้ได้ยินคำว่า mechanic ชอบคำนี้จังเลย ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยตัว
ค่ะ
mechanic การทำงานอะไรเป็นยังไงบ้างคะ
อือฮึ
ก็ในด้าน mechanic ก่อนเลยครับก็จะ
ก็ mechanic นะครับ จะดูแลเรื่องโครงสร้างของหุ่นยนต์ครับ
ค่ะ
อืม
ออกแบบโครงสร้างมาเพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยทำงานร่วมกับโปรแกรมได้
อา
ออกแบบนี่คือต้องทำส่วนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วค่อยเป็น mechanic หรือทำไปพร้อมๆกันคะ
อ่า ทำ mechanic ก่อนครับ
อ๋อทำ mechanic ก่อน
ครับโดยเขียนโปรแกรม SolidWorks อะไรนะครับคอยลองแล้วก็พอด้าน
ค่ะ
mechanic เสร็จแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นส่วนของด้านอิเล็กทรอนิกส์
Mechanic เสร็จ อิเล็กทรอนิกส์อาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อ่า
ครับส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะเป็นสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุม mechanic อีกทีนึงครับโดย
ค่ะ
อืม
ผ่านโปรแกรมอะครับผม
อือฮึ
ค่ะ
ก็ใช้ เอ วี อาร์ ในการควบคุมฮะ
อยากรู้เรื่องโปรแกรมเพิ่มเติมอะค่ะอยากคุยกับ
ครับ
ค่ะ
น้องกรุ๊ปนิดหนึ่งโปรแกรม
ครับทางด้านอิเล็กล่ะครับก็
อ่าเป็นยังไงบ้างคะเราต้องโปรแกรมนี้ใช้ระยะเวลานาน
นานครับ
นานที่สุดในในในสามส่วนนี้เลยนะคะ
ถือว่าสำคัญมากครับ
อืมเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
โปรแกรมนี้ก็อย่างที่บอกครับต้องติดต่อสื่อสารกับอย่างเช่น manual นี่ก็ต้องติดต่อสื่อสารกับ ผู้บังคับให้ได้ครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
ผู้บังคับเนี่ยต้องการปุ่มไหนหรือว่าจอยแบบไหน ว่าออกแบบให้สอดคล้องกับด้าน ผู้บังคับครับ
เล่าบรรยากาศตอนวันที่ไปแข่งขันบ้างดีกว่าค่ะเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมที่เราทำมาเตรียมตัวมาทั้งหมดหลายเดือนเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ครับผม
วันแข่งจริงเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
อ่าที่ที่เราทำมาเนี่ยรู้สึกว่าในการทำเนี่ยจะไม่ค่อยตื่นเต้นครับ
ค่ะ
แต่พอไปที่สนามจริงๆเนี่ยคนเยอะมากเลย
<chuckles>
ก็จะแบบเราก็จะตื่นๆหน่อย
ค่ะ
แต่พอครับผมพอแข่งไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะคุ้นกับสนามเราก็จะปรับจูนกับสนามได้ครับ
เออ เหรอคะ อืม ค่ะ
เริ่มการแข่งขันครับ ขอให้นักกีฬามีสมาธินะครับ ผิดพลาดน้อยที่สุดครับ ไม่ผิดพลาดเลยก็จะดีมากครับ เร็วกว่านะครับ The Best Seed ครับเขาออกแบบหุ่นยนต์ได้ดีจริงๆครับ และหุ่นยนต์อัตโนมัติของเขาปกติจะไม่ผิดพลาดนะครับ เมื่อสักครู่ผิดพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งครับ วางใบไม้ไปแล้วสามใบนะครับ ในโซนขั้วในโซนซีกโลกใต้นะครับลำดับต่อไปก็ไปที่โซนซีกโลกเหนือครับดูสิครับหุ่นยนต์ของเขาครับ The Best Seed ครับเร็วมากครับแฉกเส้นแล้วไปเร็วแม่นยำด้วยครับ ไม่ผิดพลาดนะครับ โอ้โห แล้วก็จะไปหยิบต้นกล้าครับ สถิติประเทศไทย สี่สิบเก้า วินาที สถิติเอเชียแปซิฟิก สี่สิบห้า วินาทีครับ เล็งและยิงนะครับ จะได้หรือเปล่าครับ เล็งและยิงครับ เล็งแล้ว ยิงแล้ว สถิติใหม่ประเทศไทยครับ สี่สิบเจ็ด วินาทีครับ แชมป์ประเทศไทยครับ ลูกเจ้าแม่คลองประปาจาก
ณ ตอนนี้เราจะเป็นตัวแทนในระดับนานาชาติละนะคะ เรามารวมเป็นทีมเดียวนะคะ แม็กเล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เราเตรียมตัวยังไงกับหุ่นยนต์ที่เราจะไปแข่งในระดับนานาชาติวันที่ สิบแปด สิงหา ซึ่งก็คือเดือนหน้านี่เองที่ประเทศเวียดนาม
ค่ะ
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะ
ก็เตรียมฟอร์มพร้อมตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะมากแล้วครับ
อือฮึ
ค่ะ
ตอนนี้เราได้รวมกันเป็นทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาไทย
ค่ะ
ค่ะ
แลนด์ คือประชากรตอนนี้ในการทำค่อนข้างเยอะ เรา
ประชากรคือทีมงาน
ประชากรคือทีมงาน
คือจะคือทีมงานครับ
<laughs> ประชากรเยอะเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะอือฮึ
กี่คนคะเนี่ย กี่คนช่วยกันที่ฟอร์มทีมไประดับนานาชาติเนี่ยค่ะ
ก็ทั้งหมดเนี่ยครับช่วยกันทุกคนเลยครับ
ทั้งหมด
อืม ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะ
คือเราได้พัฒนาต่อจากหุ่นที่เราใช้แข่งในประเทศนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องเร็วกว่าเดิมอะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ย ก็คือเราก็ทำได้เร็วมาก ศูนย์จุดสี่สิบห้า
อ่า
วิ
สี่สิบเจ็ดวิครับ
ศูนย์จุดสี่สิบเจ็ดวินาที
นี่ครับผมก็คือเราจะเตรียมตัวโดยการออกแบบหุ่นให้อ่าสู้กับนานาชาติได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็โดยที่ทำให้เร็วขึ้นลดอ่า
อือฮึ
process ของแต่แต่ละตัว
แต่ละกระกระบวนการลงไป
ใช่ครับ
แต่สงสัยด้วยความที่ว่าทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าในแวดวงหุ่นยนต์จะรู้จักกันนะคะ เนื่องจากการแข่งขัน เอ บี ยู เนี่ยมีการแข่งมาหลายปี และช่วงหลังๆ สาม ห้า ปีซ้อน
ค่ะ
ธุรกิจบัณฑิตได้เป็นแชมป์ประเทศไทย
ใช่ครับ
เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งในระดับนานาชาติ และในบางปีเนี่ยเราได้รางวัลพิเศษจากนานาชาติด้วย
ครับ
กดดันไหมคะ
กดกดดันเหมือนกันครับ
<laughs>
<laughs> ก็คือทีมต่างประเทศเนี่ยเขามาอ่า perfect มากเลยครับ
ค่ะ
หุ่นยนต์นี่ทำงานตามอ่า concept ที่เขากำหนดไว้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
เราก็เป็นทีมไทยอ่าทีมไทยคนอ่าทีมหนึ่งครับที่เราจะต้องทำให้ชื่อเสียงของประเทศไทยเนี่ยให้ดังให้ได้ครับโดยที่ทำให้หุ่นเนี่ยไวให้เร็วกว่าเขาอะ
ค่ะ
อืม
ครับ
ทำงานแบบนี้นะคะ ทั้งเรียนด้วย เข้าชมรมด้วย เตรียมแข่งขันด้วย
อืม
บริหารจัดการเวลายังไงคะ
ครับอ่าส่วนเวลานะครับ
ค่ะ
คือมันเป็นช่วงของปิดเทอมพอดีครับ
ค่ะ
คือเราไม่ต้องกังวลอ่าทางด้านการเรียนสักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
เพราะเราสามารถทุ่มเท ด้านนี้ได้เต็มที่ครับ
เอ่อเมื่อกี้พี่ก๊อฟบอกว่าตอนนี้บริหารจัดการง่าย เพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมอยู่
พอดีค่ะ
แต่ว่าในการที่เราจะต้องไปแข่งที่เวียดนามนะคะในในช่วงสิงหาคมเนี่ยเราเริ่มเปิดเรียนแล้ว เราคิดว่าเอ่อเราจะบริหารจัดการเวลาของเรายังไงในการเตรียมตัวแข่งขันด้วยเรียนด้วยนะคะเอาลูกทีมบ้างไหมคะใครตอบได้บ้างเอ่ย
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ก็เอ่อการบริหารจัดการนะครับก็คือเราอาจจะมาทำตั้งแต่หลังเลิกเรียนนะครับ
ค่ะ
ก็คือห้าโมงครึ่งหรือว่าถึงเที่ยงคืนก็ได้ครับก็
อืม
ถึงเที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืนครับ
ค่ะ
ก็คือปกติก็ทำกันดึกอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงปิดเทอมนี่ก็คืออาจจะถึงเช้าเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ถ้าเปิดเทอมก็อาจจะลดเหลือสักเที่ยงคืนก็น่าจะได้ครับ
<chuckles> ค่ะ
ประมาณเที่ยงคืน
ที่อยู่กันทั้งวันนี่คือทำอะไรคะฝึกซ้อมแข่งเพราะว่าโปรแกรมเราทำเสร็จแล้ว
ครับผม
ต้องลองผิดลองถูกใช่ไหมคะเช็คให้ชัวร์เช็คให้ชัวร์
ครับลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะพูดถึงตอนนี้อยากไปดูความสามารถของหุ่นยนต์แชมป์ประเทศไทยแล้วล่ะค่ะแล้วก็อยากจะไปดูด้วยชมรม
ใช่
robot ของน้องๆที่ใช้เวลาตั้งแต่ห้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนบางทียันเช้าเลย
ถึงเที่ยงคืนค่ะ ค่ะ
ครับ
บรรยากาศเป็นยังไงพาเราไปหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับยินดีครับ
ครับได้ครับ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าฐานทัพของน้องก๊อฟนะคะ
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะเห็นชื่อทีมแล้วทีมลูกเจ้าแม่คลองประปา
โรบอตครับลูกเจ้าแม่คลองประปา ครับ
โอเค
ชัดเจนเลยอยู่หน้าห้องเลย
ใช่ครับ
งั้นขออนุญาตเข้าไปดูหน่อย
นะคะ
ได้ครับ
นะคะ
เชิญเลยครับ
ค่ะโห
เป็น
นี่ครับ
เป็นสนาม
เป็นฐานทัพ
ครับ เป็นสนามแข่งขันครับ
เลย ค่ะ
เป็นฐานทัพจริงๆเลยมีเต็นท์
มีเต็นท์ครับ
มีเต็นท์เป็นเต็นท์ทหารเต็นท์สนามเต็มไปหมดเลยแสดง
ค่ะ
ใช่
ว่าเมื่อกี้ที่บอกเราคือนอนกันอยู่ที่
อืม
นอนกันที่
นอนอยู่
นี่เลย
นี่
ที่นี่จริง ๆครับ
จริงๆโอ้โห
เที่ยงคืนถึงเช้าก็คือตรงเต็นท์นี้เอง
อยู่ตรงนี้เลย
เนี่ยครับ
นะคะไม่น่าเชื่อนะคะว่าเขา
อ๋อเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับ
จะทำเป็นจำลองสถาสนามจริงไว้ให้เด็กๆได้ทดลอง
ใช่ ครับ
เพราะว่า
กัน
เพราะว่า
เราต้องใช้เลยใช่ไหมคะ
เราต้องใช้เพื่อซ้อม
ค่ะ
เพื่อจูนหุ่น อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
อืมค่ะ
โจทย์ปีนี้เห็นบอกว่าเป็นพิทักษ์โลก
ครับ
อา
เรายังไงอะคะเห็นมีเป็นใบโพธิ์
รักโลกสีเขียวครับ อ่า ส่วนของ
มี
อ่า โฟมตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นส่วน อ่า เปรียบเทียบว่าเป็นใบไม้
อ่า
อืม
จะมี อ่า ซีกโลกเหนือ แล้วก็ซีกโลกใต้นะครับ
เออ
แบ่งเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
ครับ
<chuckles> เป็นโลก
เห็นไหมมีเส้น
เป็นโลกเป็น
เลย
เลยนะคะ
โลกครับ
ค่ะ
และเขาก็จะเปรียบเทียบว่าเอาใบไม้เนี้ยไปปลูกไว้ที่โลก
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
วง
ต้องปลูกให้ทั่วโลก
ทั่วโลก ใช่ครับ
อ่
ตาม
เป็น
า
จุดที่ได้ mark เอาไว้อย่างนั้นใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมคะ
แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือ เน้นเขาจะไปสู่ เอ่อ ไปปลูกบนดวงจันทร์น่ะครับ
ดวงจันทร์อยู่ตรงไหนอะคะ
ดวงจันทร์ ดวงจันทร์เป็นเสาครับ สีเขียว
มุมนู้นเลยใช่
อ๋อตรง
ครับผม
ไหมคะ
นู้น
ครับ
อื
ค่ะแล้วอย่างนี้ตามโจทย์ที่ได้รับเนี่ยคือต้องทำให้เสร็จภายในระยะเวลา
ม คือ
อ่า สาม นาทีครับ
สาม
สาม
สามนาที
นาทีแต่ว่าที่ได้แชมป์มานี่
นาที
หรือ
คือแค่
ศูนย์
สี่
สี่จุดเจ็ด
จุดสี่สิบเจ็ดวิ
สิบเจ็ดวิ
วินาทีเท่านั้นเองนะคะอยากเห็นความ
ถูกต้องครับ ครับ
ใช
สามารถแล้วล่ะเห็น่แวบๆแล้วล่ะค่ะขอให้โชว์ความสามารถของแชมป์ให้เราดูหน่อยสักนิดหนึ่ง
ครับ ได้ครับได้
ตอนนี้พร้อมแล้วตื่นเต้นจังเลยนะคะ
พร้อมนะคะ เราขอเป็นคนให้สัญญาณ
โอเค
ครับผม
นะคะโอเคพร้อมนะคะ
ค่ะ
อา
สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
เนี่ยครับหุ่นยนต์ก็จะต้องทำทำตามโปรแกรมครับเนี่ยครับจะยก
โอเค
จะจ่ายลมหนีบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเราดีไซน์ให้มันลงได้พอดีปุ๊บมันก็จะนั่น
เนี่ย ใช่ ครับผม
แล้วเรามั่นใจได้ยังไงอะคะว่าว่าความห่างเนี่ยมันจะเหมือนกันของต่างประเทศ
เนี่ย ใช่ก็ ตอนแรกก็ต้องอยู่ที่การ
ไปแล้ว
คิดและออกแบบก่อนครับเนี่ยครับอย่างเช่น
ค่ะ
auto เนี่ยครับ
อ๋อ
เนี่ยครับวางตามหลุม ความพร้อมตอนนี้นะครับอ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นการเก็บรายละเอียด
มี
ค่ะ
ครับ
เล็กๆน้อยๆนะคะ
ครับ
แต่ครู
เรื่องการจูนครับ
ครูแอบเห็นมี เอ็น เอช เค มาด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นนักข่าวมาเก็บ
เป็น เป็นเป็นเก็บว่ารายการรายการหนึ่งอะที่จะมาว่า
ค่ะ
อ่าเสาะแสวงหาที่ว่า มาสืบอย่างเงี้ยสืบ
เรื่องหุ่นยนต์ใช่ไหมคะประเทศญี่ปุ่นให้ความสนใจอยู่
เรื่องหุ่นยนต์ว่า ใช่ครับ
แสดงว่ากำลังจะดังนะ
แล้วนะคะ
ไม่ใช่ดังแค่เป็นแชมป์ประเทศไทย
ครับมาสืบครับ
แต่ได้ออก
ออกสื่อใหญ่แล้ว
เอ็นเอชเคด้วย
ใช่ครับ
นะคะไปในนอก
นะคะ
อ่าต่างประเทศครับ
ประเทศเลยนะคะ
อือฮึเขาก็มาเก็บภาพบรรยากาศการเตรียมพร้อมของเรา
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไปเปิดให้คนที่ญี่ปุ่นดูเหรอคะ
ไปเปิดให้คนดูครับผม
เพราะฉะนั้นเรากินนอนกันที่นี่ มีเต็นท์วางเรียงรายเจ้าของเต็นท์อยู่กันครบหมด <laughs>
มีเต็นท์ครับผม อยู่ครบครับตอนนี้ครับนั่ง
สงสัยจะมีมาเสริมอีกมั้งคะถ้ายิ่งดึกกว่านี้ใช่ไหมคะไม่
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ครับ
แน่ว่า
แล้วมุมนั้นล่ะคะ มุมนั้นเป็นมุม
มุมเป็นมุมอาเครื่องจักรครับที่จะเป็นเครื่องกลึงเครื่องเจาะเครื่องตัดนะครับ
เครื่องจักร อือฮึ ก็คือทำกันในนี้หมดเลย
ที่ ใช่ครับถูกต้องรัด
รวมถึงตรงนี้คือ
ตรงนี้คือเป็น
สุสานหุ่นยนต์
เป็นใช่ครับจากแชมป์ต่างๆแชมป์ตั้งแต่สมัยที่หนึ่งจนสมัย
<laughs> ค่ะ
ที่ห้าครับเอาส่วนที่จำเป็นออกมา
เผื่อเราเอาอุปกรณ์มาใช
ค้รับ
เอามาใช้ได้อีก
อื
ครับ
ม ค่ะ
ตัวแชมป์ก็อยู่ในนี้ครับ
โอเค เวลาเราเครียดเราทำยังไงกันบ้างคะ
อ่าเวลาเราเครียดเรา
มีมุม entertain อะไรไหมคะของที่นี่
เราก็จะเปิดเพลงครับมันจะ
เปิดเพลง
มันจะมีคาราโอเกะแต่ตอนนี้
มีคาราโอเกะส่วนตัวด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
เออคือฐานทัพดีๆเลยนะคะอาจารย์นุ่น
ใช่ครับ ก็จะมีส่วนของ entertain
อ่าฮะ
ส่วนของอาอาหารครับนี่ครับนี่นี่คือที่ทำอาหารครับ
ค่ะ เอ้ย โอเค เห็นแต่หอยนางรมนี่คือทานไข่เจียวแล้วก็
ทำอาหารอ๋อ
จะ
ทำกันได้เลยในนี้พร้อมเลย
ราดหอยนางรมตรงนี้เลย
ใช่ครับ
นะคะ
ครูไม่เชื่อหรอกว่าเราอ่ะเออเล่นดนตรีร้องเพลงกันสาธิตให้ดูได้ไหมอ่ะนะคนทำหุ่นยนต์ไม่น่าจะแบบว่าเก่งด้านหุ่นยนต์อย่างเดียว
ก็ ก็จะก็ต้องมีอ่างานอดิเรก หลายๆคนก็จะมีงานอดิเรกเพื่อผ่อนคลายตัวเองไปในตัวครับ
ของพี่กอล์ฟผ่อนคลายยังไงคะ
ครับของผมก็จะเป็น training บวก B-boy ครับ
ไม่เชื่อ
อ่า ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผม
สาธิตให้
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเต้นให้ดู
จะลองให้ดู ครับ
<laughs> โอเคค่ะงั้นเรามาดูนะคะว่าเวลาเขาเครียดกันมากๆช่วงที่แบบเก็บตัวที่จะเข้าแข่งขันนั้นเขาคลายเครียดกันยังไงนะคะ ค่ะ
เห็นไหมคะความสามารถเป็นไงคะรอบด้านจริงๆไม่ใช่
ใช
ใช่ครับ
แค่ประดิษฐ์หุ่นยนต์นะ
่
ใช่ครับ
ยังเต้นได้
ใช่
ก็คือ
นี่ถ้ามีเวลานี่ร้องเพลงโชว์แล้วนะเนี่ยนะคะ
ตอนแรกเห็นหน้า ใช่ ตอนแรกไม่น่าเชื่อว่าหน้าดูเคร่งเครียดดูจริงจังนะคะ ผลิตหุ่นยนต์จะแบบพอบ้าก็ลูกบ้าเยอะเหมือนกัน
ก็คือว่ามันต้องอ่าไปด้วยกันนะครับบันเทิงกับอ่าความคิดมันจะได้มีการพัฒนา
คงจะเหนื่อยแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
ครับ
เราไปคุยกันต่อดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ กลับไปที่ห้องส่งกันนะคะ
ครับ
นะคะ เราได้ไปบุกฐานทัพของน้องๆทีมลูกเจ้าแม่คลองประปากันแล้วนะคะ แล้วก็เราตอนนี้เราได้อยู่กับผู้ที่เป็นแรงผลักดันนะคะ แล้วก็กำลังใจของทีมน้องๆนะคะ ท่านอาจารย์ ดรณรงค์เดช กีรติพารานนท์ รองคณบดีฝ่ายวิชาการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์
ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ให้เกียรติกับรายการของเรามาร่วมพูดคุยในวันนี้
ค่ะ
ครับยินดีมากๆเลยครับอืม
นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นขอถามอาจารย์นิดนึงนะคะว่าอาจารย์เป็นรองฝ่ายวิชาการนะคะ แล้วก็อาจารย์เกี่ยวเนื่องกับน้องแม็กน้องก๊อฟในเรื่องของการพัฒนาหุ่นยนต์อย่างไรคะ
อ๋อผมคือนอกจากเป็นรองฝ่ายวิชาการเนี่ยผมเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชมรม robot ด้วยนะครับก็
ค่ะ
อ๋อค่ะ
คลุกคลีมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่สมัยตอนตั้งชมรมสัก
ค่ะ
เกือบสิบปีนะครับก็จะตั้งแต่รุ่นบุกเบิกต่างๆพัฒนากันต่อเนื่องมานะ
อืม
ค่ะ
ก็คลุกคลีอยู่กับน้องๆแล้วก็หุ่นยนต์มาตลอดแล้วก็พอเราอยู่ในกับชมรมเนี่ยในเรื่องของการแข่งขันต่างๆทางมหาลัยเองก็ใส่หัวโขนให้อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของหน่วยปฏิบัติการหุ่นยนต์แล้วก็นวัตกรรมนะครับซึ่งเป้าหมายของหน่วยเนี่ยก็จะแตกต่างจากชมรม
ค่ะ ค่ะ
robot อีกนิดหน่อยนะฮะก็ก็เลยควบหลายอย่างนะฮะใน
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหน่วยนี้อยู่ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วยเหมือนกันนะคะ
รายเดียวกัน ครับผม
เอ่อ อาจารย์แสดงว่าอาจารย์เป็นรุ่นบุกเบิกที่ทำให้น้องๆทีม robot ของทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาครองแชมป์ เอ บี ยู ห้า สมัย
ครับผม
ค่ะ อาจารย์เอาประสบการณ์ส่วนตัวหรือวิชาการที่อาจารย์ เอ่อ สอนอยู่ในคณะในเรื่องของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มาช่วยในการแนะนำน้องๆในทีมไหมคะ
ครับผมอย่างอย่างเรื่องของแนวทางหรือว่าการทำหุ่นยนต์จริงๆแล้วมีมีหลายอย่างมากไม่ใช่เฉพาะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมีทั้งเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
mechanic นะครับโครงสร้างต่างๆอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ไว้เขียนโปรแกรมมีเซ็นเซอร์มีอะไรมากมายแต่ที่มากกว่าเทคนิคเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของแนวทางทิศทางแล้วก็การอยู่ร่วมกันทำไงให้คนเก่งๆหลายๆคนหลายๆฝ่ายเนี่ยมาทำงานด้วยกันได้
นะคะ
ค่ะ
นะคะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายครับเรื่องพวกนี้
มันคือความท้าทายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับผม
อาจารย์ และและยิ่งถ้าจะเอาหุ่นยนต์ไปพัฒนาไปใช้ในหลายๆงานหลายๆระบบนะคะอยากจะทราบจังเลยค่ะอาจารย์คิดว่าหุ่นยนต์กับธุรกิจเนี่ยค่ะตอนนี้มันผสมผสานกันยังไงคะมีธุรกิจธุรกิจไหนเอาหุ่นยนต์ไปใช้หรือว่าอาจารย์เคยมีประสบการณ์อะไรในเชิงแบบนี้บ้างเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งค่ะ
ซึ่ง ค่ะ ค่ะ
ครับผมในในหุ่นยนต์ที่เราจะไปใช้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราย้อนไปสักประมาณห้าสิบปีก่อนคำว่าหุ่นยนต์ในธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
มันมันไกลตัวมาก
ใช
ค่ะ
แต่ว่าแม้กระทั่งเรื่องของหนังภาพยนตร์ต่างๆ
่
ที่เรามองว่าหุ่นยนต์ทำนู่นทำนี่
ค่ะ
นะเป็นไปไม่ได้ยากเป็นไปได้ยาก แต่ตอนนี้ทุกคนก็เชื่อว่าเป็นไปได้นะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยหุ่นยนต์ได้เข้าอุตสาหกรรมในหลาย
นะคะ ค่ะ
ๆ แขนง ในเรื่องของโรงงานเองนะครับ
ค่ะ
สิบยี่สิบ ปีก่อนก็มีหุ่นยนต์ในโรงงานเนี่ยเยอะพวกแขนกลในการทำรถยนต์คันใหญ่ ๆ ทั้งหลายเนี่ยคนเรายกไม่ไหว ก็มีหุ่นยนต์
ค่ะ
อือฮึ
หรือว่าตามสายพานต่างๆเนี่ยของอาจจะวางไม่ไม่เข้าที่หุ่นยนต์ก็มีกล้องแล้วก็ตรวจจับ คอยหยิบของคอยหมุนแขนต่างๆ
อืม
นี่คือเรื่องของในโรงงาน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ในภาคครัวเรือนหรือภาคบริการก็มีหุ่นยนต์หลายอย่างนะซึ่งบางที่เนี่ยเขานึกเป็นสีสันของเขาก็หุ่นยนต์มาใช้ในร้านอาหาร
ค่ะ
ก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นที่ใช้หุ่นยนต์เป็น
ค่ะ
เสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟอาหาร
นะคะ
ค่ะ
นะฮะหรือว่าจะเป็นร้านสุกี้บางแห่งนะครับซึ่งใช้หุ่นยนต์เนี่ยเป็นตัวเป็นชูโรงเป็นกิมมิคของเขา
ค่ะ อือฮึ
อย่างในภาคบริการเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของการแพทย์ก็หุ่นยนต์ในการผ่าตัดหุ่นยนต์ในการจัดยา
อืม
ซึ่งในไทยเองก็มีใช้
เหรอคะ
มาหลายปีแล้วนะ
อืม
ค่ะ
ฮะแต่ว่ามัน
ในเรื่องของการจัดยา
ครับผม
ของ ของเมืองไทยมี
ของเมืองไทยครับก็มีครับอย่างเช่นว่าถามว่ารู้ได้ไงว่าพยาบาลหรือว่าบุคลากรในการแพทย์เนี่ยจะจัดยาให้คนไข้ในโรงพยาบาลถูกต้อง
ค่ะอืม ค่ะ
ถูกต้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ค่ะ
นะครับซึ่งผมเชื่อว่าทางโรงพยาบาลก็มีระบบในการตรวจสอบ แต่ว่าถ้าจะผ่อนแรงพยาบาลในส่วนนี้ก็ให้หุ่นยนต์มาจัดการหน้าที่ตรงนี้ซะ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็จะสะดวกรวดเร็วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นศูนย์นวัตกรรมที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการบูรณาการความรู้ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์เพื่อที่จะได้เอื้อต่อธุรกิจในอนาคตด้วยส่วนหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับจริงๆแล้วในหน่วยนี้เรามีหน้าที่หลักๆอยู่
ค่ะ
สามสี่ อย่าง
ค่ะ
นะครับก็คือเรื่องของการเรียนการสอนที่เราจะดึงศักยภาพต่างๆในเชิงเนื้อหาห้องแลบต่างๆเนี่ยมาให้นักศึกษาเนี่ยได้ใช้
ค่ะ อืม
นอกเวลา นะครับในสองคือเรื่องของการทำวิจัย นะครับการต่อยอดจากโจทย์อุตสาหกรรมต่างๆว่าเออมันมีอะไรที่น่าทำยังไงก็โยนโจทย์เข้ามาเพราะว่าเรามีมีคนมีของอยู่นะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของ
ค่ะ อืม
การบริการวิชาการ
ค่ะ
นะครับที่เราจะไปเผยแพร่ความรู้โน้ตฮาวให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ๆ
อือฮึ
ได้เข้าใจแล้วก็ชอบเกี่ยวกับหุ่นยนต์ให้มากขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
และณตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตได้มีการพัฒนาหุ่นยนต์ให้กับหน่วยงาน
อืม
ภายนอกที่ไหนบ้างคะอาจารย์
จริงๆมันมีอยู่เป็นหลายแนวเหมือนกันนะครับผมคิดว่าเราวางตัวเองในเรื่องของธุรกิจเนี่ยไว้เป็นสองลักษณะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งคือเราจะเป็นหลังบ้านให้กับบริษัทนะครับก็คือเรื่องของการ
ค่ะ
support คนการเข้าไปช่วยเขาทำชิ้นงานต่างๆหรือว่าอย่างบริษัท
ค่ะ
เค วี นะที่ทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์ในในโรงงานอันนี้คือเราเป็นหลังบ้านเรื่องของการ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ส่งคน บัณฑิตที่เราจบไปแล้วเนี่ยก็ส่งไปให้เขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
ซี ดี เอ Robotics เองซึ่งเป็นบริษัทหุ่นยนต์ของไทยรายแรกๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะเรื่องของ Silicon Craft ที่ทำเรื่องของ Chip Embedded แล้วก็ supply เรื่องคนนั่นคือขาหนึ่งที่เราเป็นหลังบ้าน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
backup อีกขาหนึ่งคือเรามี Product ที่เราจะพัฒนาเนี่ยของเราเองนะแต่เป็น Product ที่เราสามารถที่จะ
ค่ะ
maintain ทั้ง streamline คือทั้งแต่ต้นน้ำการออกแบบดีไซน์ไปจนถึงเรื่องของ
อือฮึ
service ได้
ค่ะ
ก็มีอยู่ สองสาม ชิ้นที่เรากำลังกำลังทำอยู่นะครับ
ค่ะ
อาจารย์พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็น Product ที่ใช้ในธุรกิจอะไรอะคะ
เอ่อคือตอนนี้เราทำในเรื่องของโรงงานนะครับก็จะเกี่ยวกับการบริการให้ระบบในโรงงานเนี่ยมันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็รวมถึงเรื่องของ interactive tools ต่างๆ เรื่องของการออกอีเวนต์ออก
ค่ะ
พี อาร์ นะครับก็จะมี
อืม
แล้วน้องๆได้ช่วยอาจารย์ด้วยไหมคะสองคนนี้
ชิ้นงาน ก็ได้ทดลองทดสอบกันอยู่ครับ
อ
ทดลอง
อันนี้ได้
า
ทดสอบ
ทดลองทำบ้าง
ได้ทำอะไรบ้างคะแม็กได้ช่วยอาจารย์ตรงส่วนไหนบ้างคะ
ค่ะ
มาคอยช่วยรุ่นพี่ทำอีกทีครับ ช่วยทำแบบออกแบบทดทดลองเรื่อยๆเลยครับ
อืม นะคะเพราะว่ากว่าจะมาเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ใช้ทีมงานเมื่อกี้น้องบอกใช้ประชากรเยอะ
ใช้ประชากรเยอะ <laughs> ค่ะ
<laughs> นะคะทีมงานเยอะหลายฝ่ายหลายส่วนเหลือเกินนะคะ
อือฮึ แล้วน้องก๊อฟล่ะคะ
เอ่อผมก็ช่วยในส่วนของ mechanic นะครับช่วยรุ่นพี่เขาออกแบบแล้วก็ทำร่วมกันนะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการการที่หุ่นยนต์มีบทบาทในยุคปัจจุบันกับทางภาคเศรษฐกิจภาคธุรกิจแล้วนะคะอาจารย์ก็พัฒนาบุคลากรที่จะไปเอื้อต่อการทำธุรกิจในประเภทนี้แล้วการที่น้องๆได้รับรางวัลเนี่ยส่งผลต่อการรู้จักของนายจ้างแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสไปทำงานหรือเครือข่ายอะไรเพิ่มมากขึ้นไหมคะอาจารย์
ครับ ครับผมสำหรับนักศึกษาที่เขาทำแล้วก็ได้รางวัลหรือว่าแม้กระทั่งไม่ได้รางวัลก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเขาได้เป็นสามเรื่องหลักๆที่หนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะ
know how ที่เขาได้สัมผัสได้คลุกคลีนะอันนี้ก็เขาก็บิวตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ
ที่สองก็คือ skill ในเรื่องของความมั่นใจ
ค่ะ
ว่าเขาเองเนี่ยสามารถที่จะเริ่มจากไม่ค่อยเก่งด้านนั้นด้านนี้แต่สุดท้ายเนี่ยเขาสามารถที่จะพัฒนาจนชิ้นงานเขาได้รับรางวัล
อือฮึ อือฮึ
คือมีความมั่นใจอันที่สามก็คือกระบวนการในการทำเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขารู้ในการอยู่ร่วมกันนะซึ่งสำคัญเรื่องของ soft skill ต่างๆทำยังไงให้ดึงพลังจากคนนั้นคนนี้เราเป็นลูกทีมต้องทำยังไงเราเป็นต้องทำยังไงก็เป็น
ค่ะ
soft skill ซึ่งเมื่อเขาครบทั้งสามอย่างก็คือทั้ง hard skill ทั้งเชิงเทคนิคมี soft skill และความมั่นใจอันนี้ก็เป็นจุดขายของเขา
อือฮึ อืม ค่ะ
แล้วเวลาเราเขาไปสมัครงานเนี่ยเขาพูดได้เต็มปากว่าเขาเคยทำอะไรมาบ้างมีรางวัลการันตี
ค่ะ อือฮึ
นะซึ่งสถิติการการได้งานทำของจากกลุ่มนี้เนี่ยก็คือสูง
ค่ะ
ไม่ทันจบก็มีงานเรียบร้อย
อือฮึ
นะคะอยากทราบ
นะฮะ
ค่ะ
ถึงปัญหาแล้วก็อุปสรรคบ้างค่ะอาจารย์ว่าเวลาเราพัฒนาเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยค่ะยิ่งเอาไปใช้ในเชิงธุรกิจใช้ในภาคธุรกิจอะค่ะปัญหาอุปสรรคอะไรที่เป็นปัญหาหลักเป็นความท้าทายหลักเลยคะ
อือฮึ
ครับผมคิดว่าเรื่องของจุดจุดจุดเปลี่ยนอันแรกคือว่าทุกทีเราทำหุ่นยนต์ในเชิงการแข่งขันนะ
อือฮึ
ค่ะ
ครับเรามี service ได้ตลอดเวลานะตอนนั้นแต่ว่าพอส่งเป็น
ค่ะ
product มาแล้วเนี่ยเรื่องของการ maintenance หรือว่าการดูแลเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนมากขึ้น
อืม
อืม
เราไม่สามารถจะเรียกของที่จะส่งไปแล้วกลับอ่าขอกลับมาแก้หน่อย
อานะคะ
มันมันลำบากนะอันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่ที่ที่เป็นประเด็นที่สองคือเรื่องของมาตรฐานในเชิงเราต้องไปทดสอบสถานสถาบันนั้นสถาบันนี้เพื่อให้
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
สินค้าหรือ product เราเนี่ยมัน มันมีตารับรองจากข้างนอกนอกจากการใช้งานที่มันใช้งานได้แล้ว
อืม ค่ะ
โอ้
นะฮะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะคะจริงๆแอบทราบมาว่านอกจากที่อาจารย์เอ่อจะเอ่อเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการผลักดันน้องๆสู่การแข่งขันหุ่นยนต์ robot แล้วนะคะอาจารย์เคยเป็นอดีตแชมป์โลกหุ่นยนต์ robot ด้วย
ครับ
ค่ะอาจารย์ได้เอาประสบการณ์นี้นะคะมาเอ่อให้ข้อคิดกับน้องๆในทีมหุ่นยนต์ robot ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆไอ้แต่ก่อนผมเคยเป็นเป็นนักแข่งนะครับก็ทำมาผมคิดว่าสิ่งที่ได้ด้วยตัวเองเนี่ยจากจากตัวที่ได้รางวัลคือว่าคือเรามั่นใจแล้วเราภูมิใจว่าเออเราคนไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำระดับโลกได้นะ
ค่ะ
แล้วทำไมเราถึงจะไม่สามารถทำให้นักศึกษาที่เราดูแลอยู่เนี่ยก้าวไปถึงจุดนั้นนะจุดนั้นคือเป็นเรื่องของของกำลังใจทิศทางแล้วก็ความเชื่อมั่นที่ทางผู้บริหารมหาลัยเนี่ยเห็นว่าเออเราเอาจริงเอาจังเรามี
ค่ะ
backup เรา support เราน่าจะทำได้
ค่ะ
จากตรงนี้ผมก็มาเอามาเล่าให้นักศึกษาฟังรวมทั้งเป็นตัวอย่าง เพราะการบอกอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันมันน้ำหนักมันน้อย
ค่ะ
นะคือเราทำให้ดูว่าสิ่งที่ควรจะเป็น เป็นยังไงนะแล้วเมื่อนักศึกษาเนี่ยเขาเห็นแบบอย่างเขาก็พร้อมที่จะเดินตามได้ นะเพราะฉะนั้นเป็นจุดหนึ่งซึ่งซึ่งทำให้เขามีพลังในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น
ค่ะ สุดท้ายแล้วล่ะค่ะอาจารย์มองภาพว่าธุรกิจหุ่นยนต์ในอนาคตค่ะน่าจะมีทิศทาง
ใช
แนว่ทางไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ
สำหรับหุ่นยนต์ในประเทศไทยเน้นประเทศไทยเพราะต่างประเทศนี่เขาเขาก็บูมกันมาก
ค่ะ เขาใช้มานานแล้วค่ะ
นะฮะในประเทศไทยเองเนี่ยของเรื่องของ sector ในเชิงอุตสาหกรรม ก็จะมีคนไทยไปพัฒนามากขึ้นอย่างตอนนี้เราเน้นเรื่องของแขนกลซึ่งแขนกลก็ต้องยอมรับว่ามีบริษัทใหญ่ๆที่พัฒนาได้ไม่เยอะแต่เรื่องของ
ค่ะ
ค่ะ
การเอาแขนกลนี้มารวมงานเพื่อให้เกิดตามสเปคที่อยากจะได้
ค่ะ
เนี่ยคนไทย support เต็มที่เรื่องของภาคบริการก็น่าจะเห็นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่าตามร้านอาหารนะแต่หุ่นยนต์ในบ้านที่เราฝันถึงอ้าวเธอรีดผ้ากวาดบ้านให้หน่อย
อืม ค่ะ อะฮะ
ระยะสามสิบปีนี้คงยังไม่เกิดในไทย
ค่ะ
นะยังไม่เกิด
ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยคิดว่า
ค่ะ
ไม่ไกลเกินไป
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ต้องสารภาพตามตรงนะคะว่าในตอนเริ่มแรกเนี่ยหลายคนรวมทั้งดิฉันด้วยนะคะจะมองเวลาพูดถึงหุ่นยนต์จะนึกถึงแบบในหนังสมัยก่อนสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็วันนี้เนี่ยจากการที่มาพูดคุยกับอาจารย์และน้องๆเนี่ยทำให้เราได้มีความรู้มากขึ้นนะคะว่า
เราได้เห็นนะคะ
เห็นภาพนะคะว่าคำว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบในในทีวีหรือในในในละครโทรทัศน์ที่เราดูกันแต่ว่ามันมีส่วนช่วยในภาคส่วนของธุรกิจแล้วก็ทำให้ธุรกิจของเราสามารถที่จะพัฒนาเติบโตได้ไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรมด้านแม้กระทั่งด้านการเกษตรด้านของในเรื่องของการพยาบาลนะคะที่อาจารย์ได้แนะนำให้กับพวกเรานะคะและวันนี้นะคะเราได้คำแนะนำดีๆนะคะจากท่านอาจารย์ดรณรงค์เดชกีรติพรานนท์นะคะแล้วก็น้องๆทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาทั้งที่นั่งอยู่ตรงนี้และทีมงานที่พาพวกเราไปบุกฐานทัพนะคะวันนี้
ครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
คะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากทราบว่าเราจะมีข้อคิดดีๆอะไร และมีธุรกิจอะไรที่น่าสนใจ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกูรูท่านนั้นนะคะ ในสัปดาห์หน้า ส่วนจะเป็นธุรกิจอะไรนั้น อย่าพลาดพาดูกูรูธุรกิจค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ กับการสัมภาษณ์พิเศษ ดรชัยพร เขมะพาตพันธ์ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จะมาวิเคราะห์การทำธุรกิจหุ่นยนต์ในช่วงกูรูขั้นเทพ